ทีนี้เหตุการณ์มันมาหนักขึ้นตรงที่ว่า พอใกล้จะเลือกตั้งเนี่ย จอมพลป.แกต้องการสร้างภาพว่าแกเป็นนักประชาธิปไตยไม่ใช่เผด็จการ แกไม่เอารัฐประหารแล้วนะครับ แกทุกอย่างให้ประชาชนตัดสินเนี่ย แกก็เปิดโอกาสอย่างที่เรียนให้ทราบว่ามีการไฮปาร์ค จอมพลป.แกก็ฉลาดนะแกเป็นนักพูดพอสมควร ตอนนั้นมีการตั้งพรรคกรรมกรขึ้นมาครับ โดยในสังพัฒโนไทย มีสมาคมเสรีแรงงาน ซึ่งจริงๆกรรมกรก็แปลกนะ อยู่ในความอุปถัมภ์ของเผ่าศรียานนท์ คือในเผ่านี่แกไปเลี้ยงสมาคมกรรมกร แล้วก็มีในเลื่อนบัวสุวรรณเป็นนายกสมาคมกรรมกรครับเป็นสมาชิกรัฐวิสาหกิจ ในปี 2499 จอมพลป.ก็ได้ออกพระราชบัญญัติแรงงานครับเอาใจกรรมกร แล้วแกก็ประกาศให้วันที่1 พฤษภาเป็นวันเมเดย์วันกรรมกรนะครับ สนับสนุนงบประมาณให้กรรมกรจัดงานฉลองยิ่งใหญ่ที่ท้องสนามหลวงจอมพลป.แกเป็นคนจัด แล้วจอมพลป.แกก็ไปปราศัยวันกรรมกรเองที่สนามหลวง แกไปประกาศยกย่องผู้ใช้แรงงานครับ ว่าชาวโลกเนี่ยเป็นหนี้บุญคุณพวกกรรมกรกรรมกรเป็นผู้สร้างโลก จากการออกพระราชบัญญัติแรงงานของรัฐบาลจอมพลป.เนี่ย ก็เลยทำให้เกิดสหภาพแรงงานโดยถูกกฎหมายเป็นร้อยเลยครับทีนี้ ทุกคนก็จัดตั้งสหภาพแรงงาน ทีนี้ก็มีการนัดแนะให้ผู้นำสหภาพ สร้างผลงานให้ตัวเองโดยการตั้งข้อเรียกร้อง เรื่องค่าจ้างสวัสดิการต่างๆ ยื่นต่อนายจ้างพอนายจ้างไม่ยอมก็นัดหยุดงานครับสไตรค์ ที่ก็เลยสไตรค์กันใหญ่เลยชักได้ผลแล้ว ในสังพัฒโนไทยในนามของนายกสมาคมกรรมกรไทย ก็รู้ว่าเป็นหน้าม้าของจอมพลป.นั่นแหละ ก็ทำเป็นว่าไปขอร้องจอมพลเจรจาไก่เกลี่ยกับนายจ้างครับ ก็ตกลงกันได้ด้วยดี แบบว่าได้ทั้งสองฝ่ายวินวินน่ะ ลูกจ้างก็ได้ประโยชน์นายจ้างก็ไม่ได้เสียอะไรมาก มันเป็นวิธีหาเสียงของจอมพลป.อย่างหนึ่งนะครับแกฉลาดแกยอมลงไปช่วยกรรมกร แกตั้งสหภาพขึ้นมาเองนะแล้วแกก็ไปไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ก็เลยทำให้จอมพลป.เนี่ยเป็นขวัญใจครับบรรดาพวกรากหญ้าทั้งหลายแหล่ ไอ้พวกนายจ้างก็งงครับตกลงมันจะอยู่ฝั่งไหนกันแน่เนี่ยจอมพลป.พอมาจุดนี้จอมพลป.แกก็เลยคิดว่ายังไงแกก็สู้กับนายควงได้ ยังไงก็คงไม่แพ้ ตอนนั้นเนี่ยกำหนดการเลือกตั้ง 2,500 คือ 20 กุมภาพันธ์ ก็ถือว่าปี 2500 เป็นปีกึ่งพุทธกาลครับ ไปมีงานใหญ่โตมีการจัดสร้างพุทธมณฑล จอมพลป.แกก็เลยบอกว่า มันเป็นงานสำคัญแกควรจะอยู่เป็นนายกต่อ เพื่อเป็นประธานจัดงานฉลองนี้ พอใกล้เข้ามาปรากฏว่าลูกน้องของแกเนี่ยทั้งสฤษดิ์ทั้งปอ มันด่ากันไปด่ากันมา เรียกว่าถมน้ำลายข้ามหัวเจ้านาย บางทีก็ไม่ข้ามครับมาแปะอยู่ที่เจ้านาย ทีนี้ประชาธิปัตย์พวกในควงนักไฮปาร์คสารพัดพวกด่าเก่งๆเนี่ย ก็นำไปขยายผลครับ เมื่อสฤษดิ์กับปอทะเลาะกันก็ได้ช่องเลย ก็เลยเกิดอาการมันครับต่างคนต่างแฉเผาไปแฉสฤษดิ์สฤษดิ์ก็มาแฉเผา เละครับจอมพลปก็เลยเละไปด้วย ตอนนั้นก็เลยมันครับต่างคนต่างแฉ ทำให้หนังสือพิมพ์ขายดีครับ ในขณะที่พรรครัฐบาลเองพรรคจอมพลปเนี่ยไปปราศัยที่ไหนก็ไม่มีคนฟัง ต้องจ้างถึงจะมีคนฟังครับถ้าไม่จ้างก็ไม่มีใครฟัง มันสู้พรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ ประชาธิปัตย์เขามีเรื่องแฉเยอะแล้วโดยเฉพาะที่แฉกันเองด้วยนะ คนรัฐบาลแฉกันเอง จัดให้ปาร์คคนก็ฟังเป็นหมื่นครับ ส่วนพรรครัฐบาลศรีมลังคศิลาไปพูดก็ไม่มีคนฟัง มันทำให้ฝ่ายรัฐบาลคือเลขาธิการพรรคศรีมลังคศิลาโกรธมากพูดแล้วไม่มีคนฟัง ก็เลยไปด่าพรรคฝ่ายค้านแทน เอาเรื่องเก่าๆ งัดขึ้นมาด่า ไปด่าบอกว่า ไอ้ควงอภัยวงศ์หัวหน้าประชาธิปัตย์เนี่ย คือควงเนี่ยเป็นคนผอมๆนะครับ ไอ้ควงเนี่ยรูปร่างเหมือนอย่างกับขี้ยา ไม่น่าจะมาเสนอตัวเป็นนายกกับเขาเลย ควรจะเลือกจอมพลป.ดีกว่าเพราะจอมพลป.แกเป็นคนหน้าตาดีครับสง่าราศีดี พอไปพูดอย่างนี้ปุ๊บไปเจอคนพูดเก่งๆอย่างนายควงเนี่ย นายควงก็เลยขึ้นเวทีสวนกลับมาบอกว่า ไอ้ที่ตัวเอง รูปร่างมันขี้ยาก็เพราะว่าไปเสพยาฝิ่นเข้าไป20 ตันครับ เสียดายได้ข่าวว่าตำรวจจะเอาฝิ่นไปถ่วงน้ำซะแล้วปลาคงจะเมาฝิ่นกันเปรอะไปหมด หนังสือพิมพ์ก็เลยเอาไปพาดหัวข่าว ไปด่าพวกเผ่าอีก เพราะฉะนั้นจอมพลป.ก็เลยเรียกเผ่ามาเบรกบอกว่ามึงอย่าพูดอะไรเลยว่าอยู่เงียบๆพูดแต่ละทีนี่กูมีแต่เสีย ฝ่ายพวกกองเสนาธิการของพรรคศรีมนังคศิลาพยายามจัดให้จอมพลป.ออกไปหาเสียงแบบดาวกระจาย ไปเปิดเดี่ยวไมโครโฟนที่คลองเตยครับตรงไหนกรรมกรท่าเรืออยู่เยอะนี่นะ พวกสุเหร่ามุสลิมเนี่ย หอประชุมมหาลัยธรรมศาสตร์หาเสียงกับปัญญาชนนะ มีพวกคนระดับดาราไปปรากฏตัวนะครับ ให้คนมาฟังกันเยอะๆเขาจะไปดูดาราแล้วก็ปอไปพูดด้วยนะ เพราะว่าจอมพลป.ใครพูดอาศัยดีแกก็ขอร้องไอ้เผ่ามึงเงียบๆพูดแต่ละทีนี่มีแต่เสียคะแนน ทีนี้ปัญหาคือว่าเมื่อถึงวันเลือกตั้งจริงๆเนี่ย ทำไง พลตำรวจเอกเผ่าศรียนนท์แกเป็นเลขาธิการพรรคแกประเมินแล้วเนี่ยนะ ประเมินจากการฟังหาส่งหาสีนี่มาเข้าไปฟังแต่ฝ่ายค้านกันหมดฟังเรานี่ไม่มีคนฟังเลย ถ้าขืนปล่อยให้มันเลือกตั้งแฟร์ๆเนี่ย สงสัยว่าพรรคศรีมนังคศิลาของเจ้านายเราจอมพลป.เนี่ย ดีไม่ดี จะแพ้นะครับแพ้ราบคาบ โดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคงจะนอนมาแน่ๆ ถ้าจอมพลป.จะชนะก็คงจะหลุดไปได้คนเดียวแล้วครับ แต่ถ้าหญิงละเอียดพิบูลสงครามก็คงจะได้เพราะว่าแกไปลงนครนายก ทีนี้จะทำยังไงดี ก็ต้องใช้หัวคะแนน ในเมื่อเผ่าก็คิดว่าเอาชนะประชาธิปัตย์ด้วยคะแนนมนุษย์ไม่ได้ก็เอาชนะด้วยคะแนนผีครับ ในเมื่อคนไม่เลือกเอาผีมาช่วยเลือกแล้วกันเอาผีมาช่วยลูกพี่ให้ได้เป็นนายกอีกสมัยหนึ่ง สมัยนั้นนะครับหัวคะแนนของพรรคเผ่าคือศิริมนังคศิลาเนี่ย เขาจะทำแหนบ เครื่องหมายตราไก่ตราไก่คือ เครื่องหมายจอมพลป.จอมพลป.แกเกิดปีไก่เกิดปีละกา เผ่าก็ทำแหนบเครื่องหมายตราไก่ประจำตัวจอมพลป.ให้เสียบกระเป๋าให้โดดเด่นครับ เอาไว้ให้ข้าราชการเห็นว่า เผ่ามาแล้ว เด็กนายนะ เด็กมีเส้น ไม่ใช่เด็กธรรมดา ตำรวจก็เกรงใจครับใครพกแหนบเนี่ยขับรถฝ่าไฟแดงจอดรถที่ห้ามจอดเนี่ยนะ ตำรวจจะจับว่าอันนี้กำลังรีบไปหาเสียงให้เจ้านาย ขออำนวยความสะดวกหน่อย นะ พอเห็นใครที่มีติดแหนบนี่นะครับตำรวจก็ต้องตะเบะเชิญครับเชิญเชิญครับท่าน นักหนังสือพิมพ์ก็โจมตีตั้งข้อสังเกตว่า บรรดาหัวคะแนนของพรรคศิริมนักศิลาจอมพลป.เนี่ย ที่มีเผ่าเป็นเลขาธิการพรรค เป็นนักเลงล้วนๆเลยครับ เผ่าเองก็โง่นะเหมือนในประยุทธ์เนี่ย ยอมรับว่าก็จริงครับเป็นนักเลงแล้วยังไงนักเลงไม่ดีตรงไหน <laughs> นักเลงเสียหายตรงไหน เขาเรียกว่าผู้กว้างขวางครับนักเลงเนี่ยผู้กว้างขวาง สมัยนู้นนะเผ่าเขาไม่เรียกนักเลงเขาเรียกพวกเขาว่าผู้กว้างขวาง คือผู้ที่มีคนรู้จักไปทั่ว ก็เลยเป็นคำที่เขาเรียกกึ่งๆประชดแล้วครับใครเป็นนักเลงก็เรียกว่าผู้กว้างขวาง ระดับสูงนะครับระดับมือเท้าก็จะเป็น มีแหนบ ระดับล่างๆก็จะเป็นบัตรครับ บัตรพิมพ์เครื่องหมายตราไก่ ถือว่าเป็นบัตรประจำตัวของทีมงานพรรคศิริมนักศิลา ถ้าจิโกเรียกว่าบัตรเสือกก็ได้นะ <laughs> เสือกได้ทุกที่ ผู้พกบัตรนี้นะครับส่วนหนึ่งจะเป็นนักเลงอันธพาล เอาไปใช้ได้ดีในการประกอบอาชีพครับคุมบ่อนคุมซ่องเนี่ยพกบัตรเสรีมนักศิลา ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้ครับตำรวจอาชีพเห็นแล้วก็เบื่อหน่ายเพราะมันเส้นใหญ่มันพกบัตรเสือกเนี่ยบัตรเสรีมนักศิลา และบรรดาที่เรียกว่านักเลงหรือผู้กว้างขวางเหล่านี้ ก็จะถูกเรียกไปรับงานครับ ไปรับงานอย่างลับๆ ทำยังไงก็ได้ครับให้พรรคของเจ้านายคือจอมพลป.เนี่ย ได้รับการเลือกตั้ง จะทำไงก็ได้นะ ทีนี้ไอ้เรื่องพวกนี้มันหนังสือพิมพ์ก็รู้ รั่วออกมา หนังสือพิมพ์ก็เลยมาลงข่าวครับมีทั้งพลล่มเวียนเทียนไพ่ไฟ ลือกันไปกระฉ่อนเลยครับ ตอนนั้นไม่มีผู้ว่ากทมนะครับแต่เขามีเรียกว่าผู้ว่าราชการจังหวัดพระนคร ตอนนั้นไม่มีกรุงเทพนะครับมีแต่พระนคร นายชลอวรรณภูติ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครเป็นผู้รับผิดชอบ ดูแลการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรม ตอนนั้นคือมหาดไทยคือผู้ว่าราชการจังหวัดต้องมาดูแล ในเมื่อมีเสียงเล่าลือกันอย่างนั้น ก็ต้องออกมาปฏิเสธว่าเป็นไปไม่ได้ครับ แล้วในชลอผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครก็ถึงกับสาบานว่าจอมพลป.เนี่ย ได้เรียกตนเองเข้าไปสั่ง กำชับเต็มที่ครับ ช่วยดูแลการเลือกตั้งให้ดีที่สุด อย่าให้มีทุจริตเด็ดขาด พลเอกสฤษดิ์ก็บอกกับหนังสือพิมพ์ว่า ก็ได้ข่าวมาเหมือนกัน ว่าจะมีการทุจริตครับสารพัดวิธีโกงกันที่หายเลยเนี่ยนะ สฤษดิ์ก็บอกว่าได้ยิน แล้วก็รู้สึกเป็นทุกข์จนกินไม่ได้นอนไม่หลับ ทำไมคนช่างไปเข้าใจว่าคุณเผ่าจะโกงเสียเรื่อย สฤษดิ์พูดดีนะ ทำไมคนช่างไปเข้าใจว่าคุณเผ่าจะโกงเสียเรื่อย ตนขอบอกอย่างตรงไปตรงมาว่าเลขาธิการเผ่าศรียนนท์นะไม่เคยสั่งให้ตนในฐานะกรรมการพรรค ให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้ หรือให้อยู่เฉยๆเลย แต่หากลูกน้องของเผ่าบางคนที่ภักดีเกินไปจะเล่นอย่างนั้นตนก็ไม่รู้ด้วยแบ่งรับแบ่งสู้นะ ทำนองว่าเผ่าไม่ได้สั่งครับลูกน้องทำเอง เพื่อให้เห็นว่า ตนเองคือสฤษดิ์พูดจริงทำจริง พลเอกสฤษดิ์ก็เรียกประชุมนายทหารชั้นผู้ใหญ่ทั่วประเทศ ขอให้ทุกคนวางตนเป็นกลาง ในฐานะที่เป็นทหารของชาติรั้วของชาติ ห้ามไม่ให้ทำตามคำสั่งของพรรคการเมืองใดเป็นอันขาด ให้วางตัวเป็นกลางครับสฤษดิ์เรียกมาสั่ง อย่างนี้ก็ได้คะแนน 100% เลย นักสืบก็ลงข่าวสนับสนุนครับว่าสฤษดิ์เนี่ยมันพระเอกจริงๆนะนานๆออกมาทีแต่ว่าหนักเหลือเกิน ออกมาแล้วได้คะแนนครับออกมาแล้วไม่มีเสีย ตอนนั้นผู้สมัครของพรรคเสรีมนังคศิลาก็มีจอมพลป.เป็นเบอร์หนึ่งครับ แล้วก็มีแต่ละคนพลอากาศโทมุนีมหาสันทนะเวชยารังสฤษดิ์ พลเอกเผ่าเพียรเลิศ ก็ลองลงมาเรื่อยๆครับที่เขาสมัครกัน มีนายลักษณ์ปัญญารชุนด้วยนะรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศ ใน วิกิบอกว่าเป็นพี่ชายของอนันต์ปัญญารชุน พอวันเลือกตั้งใกล้เข้ามาเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์ ให้หลวงอังคณานุรักษ์เป็นหัวหน้าหน่วยจับโกงเลือกตั้ง ก็เหมือนทุกวันนี้นปช.จับโกงประชามติ สมัยนู้นนะครับ59 ปีก่อน60 ปีนะประชาธิปัตย์ตั้งหลวงอังคณานุรักษ์ เป็นหัวหน้าหน่วยจับโกงเลือกตั้งครับ และนำคนของพรรคมาช่วยทำงานกันอย่างมีระบบ โดยได้นักศึกษาจากธรรมศาสตร์กลุ่มใหญ่มาช่วยครับจับโกงเลือกตั้ง ออกประจำทุกหน่วยเลือกตั้ง กะว่าจะไม่ให้พรรคเสรีมนังคศิลาจอมพลป.เนี่ยของเผ่าเนี่ยนำพลล่นมาเวียนเทียนเข้าหย่อนบัตรซ้ำซาก รู้เขาว่ามันจะโกง คือมันรู้กันแซดไปทั้งตลาดทั้งเมืองอ่ะ แต่หน่วยเลือกตั้งหลายๆหน่วยเนี่ย ก็จะมีผู้ชาย ใส่ชุดเสื้อเชิ้ตสีน้ำตาล ติดแหนบตราไก่เป็นคนคุมอยู่ ผู้ชายนะครับใส่ชุดเสื้อเชิ้ตสีน้ำตาลติดแหนบตาไก่คุม ไม่รู้ว่ามันมาทำอะไร ส่วนผู้กว้างขวางหรืออันธพาลประจำท้องถิ่นเนี่ย ก็จะติดแหนบตาไก่อย่างเดียวกันครับทั้งอันธพาลทั้งไอ้นี่นะไม่รู้มาจากไหน มีหน้าที่อะไรครับ มีหน้าที่ขนชาวบ้านออกมาลงคะแนนเสียงเป็นละลอกละลอก มีคนทักว่าอ้าวเมื่อกี้ไอ้คนหน้าแบบนี้มาลงคะแนนไปแล้วเนี่ยมากันฝูงหนึ่งเลย ไอ้นี่เป็นชุมชนฝาแฝดหรืออย่างไรทำไมหน้าเหมือนกันเลยตะกี้ก็มากลุ่มหนึ่งอันนี้ก็มากลุ่มหนึ่งหน้าเหมือนกันเลย บรรดาผู้กว้างขวางและอันธพาลก็จะมาช่วยตอบคำถาม และก็ข่มขู่บรรดาผู้สังเกตการ ไม่ให้สอดรู้สอดเห็นเรื่องของคนอื่นจนเกินงาม ทีนี้ที่หน่วยเลือกตั้งอุรุพงศ์นะครับคงจะรู้จักแถวโคลิเซียมเก่าเนี่ยนะอุรุพงศ์เนี่ย ที่ตั้งสโมสรโรตารี่ไทยครับ ของท่านหญิงละเอียดพิบูลสงครามเป็นนายิกาเนี่ยนายกสมาคมอยู่ ก็ทำอะไรแปลกมากนะครับ คือก่อนจะเริ่มเปิดหีบให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเข้าไปหย่อนบัตร ปรากฏว่ากรรมการหน่วยเลือกตั้งเนี่ยไม่ยอมเปิดหีบให้ประชาชนดูครับ มันต้องเปิดให้ดูว่าข้างในไม่มีอะไรว่างๆนะอันนี้ไม่ยอมเปิด ไม่ยอมเปิดให้ดูว่าเป็นหีบเปล่า ผู้สังเกตการบางคนยังเห็นว่า มีบัตรลงคะแนนกองอยู่บนโต๊ะกรรมการ7 ปึกใหญ่ขอเปิดดูครับ อันนี้เอาบัตรมาจากไหนเนี่ยปึกเบ้อเร่อเลย กรรมการไม่ยอมให้เปิดดู โต้เถียงกันเอะอะ ประชาชนก็เฮเข้าข้างประชาธิปัตย์ตอนประชาธิปัตย์เป็นน้ำดีครับ สู้กับเสรีมนักศิลาจอมพลป.เผ่าศรียนนท์เนี่ย พอเจเข้าไปผู้กว้างขวางหรืออันธพาลผู้ง่ายอันธพาลที่ติดแหนบตีรวนทันทีว่า ประชาธิปัตย์จะก่อกวนการเลือกตั้งใช่ไหม ก็เกือบจะปะทะกันอยู่แล้ว พอดีมีคนโทรไปแจ้งผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครครับ นายชลอวนภูติ ผู้ว่าชลอวนภูติพร้อมกับสารวัตรทหารอาวุธครบมือ3 นายก็รีบเข้ามาหย่าศึก ตรวจดูครับ ยังไงก็ต้องตรวจดู ปรากฏว่ามีบัตรเลือกตั้ง7 ปึก กาหมายเลข 25 ถึง 33 ของทีมเสรีมนังคศิลากาไว้เรียบร้อยแล้ว กะรอจังหวะครับยัดลงในหีบ พอผู้ว่าชลอสั่งให้กรรมการเปิดหีบ กรรมการก็กระซิบบอกท่านผู้ว่าว่าอย่าดูเลยครับท่านอย่าดูเลยครับ ในนั้นมีเขาเรียกว่าไพ่ไฟที่ ท่านเผ่าศรียานนท์สั่งไว้ใส่ไว้ในตู้แล้วนะครับ ผู้ว่าชลอวรรณภูติบอกไม่ดูไม่ได้ เป็นเจ้าหน้าที่นะ ก็ขอยึดบัตรทั้งหมด พร้อมทั้งขอหีบคะแนน เอาไปเก็บไว้ที่กระทรวงมหาดไทย เอาหีบใบใหม่มาสลับครับอันนี้ไม่ได้นี่โกงนี่ว่า พอท่านผู้ว่าชลอวรรณภูติกลับมาถึงที่ทำงาน ก็มีลูกน้องเอาโทรศัพท์มายื่นให้ครับเมื่อก่อนไม่มีมือถือโทรศัพท์เป็นสายนี่นะท่านครับท่านครับ ฮัลโหล มีเสียงตวาด ลั่นมาว่าไอ้ลอ มึงเอาหีบบัตรของกูกลับมาทำหาอะไรด่าครับไอ้ลอเรียกไอ้ลอนะ มึงเอาหีบบัตรของกูกลับมาทำหาอะไร ทำไงดีครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงคือตัวเองก็เป็นเจ้าหน้าที่ เสียงทางนู้นนะครับชัดเจนมากเลย มึงเตรียมตัวตายได้แล้วนะ กูต้องเอามึงออกให้ได้ นะพูดอย่างนี้ ผู้ว่าก็ไม่ต้องกลับบ้านแล้วครับไปนอนที่อื่น กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยเพราะว่า เผ่าศรีอนนท์โทรบอกว่ามึงเอาหีบของกูไปทำไม มึงตายแน่ๆงานนี้นะ เด้งแน่ๆ เพราะฉะนั้น ก็เลยต้องทำหนังสือลาออกครับ ทำหนังสือถึงจอมพลป.พิบูลสงคราม ในฐานะที่จอมพลป.แกเป็นนายกด้วยแกเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยด้วยนะครับ ทำหลายตำแหน่ง ชลอวรรณภูติบอกว่าไม่สามารถรักษาสถานการณ์แห่งการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรมได้ ไม่สามารถปกครองในอำเภอบางคนได้ ก็ปลัดกระทรวงก็บอกว่าให้ชะลอไว้ก่อนครับอย่าเพิ่งไปนะส่งไปดูงานต่างประเทศก่อน แล้วก็ค่อยกลับมา แต่ก็ไม่ต้องกลับแล้วครับเพราะสลิดแกปฏิวัติก่อนไม่ทันได้กลับ ทีนี้ก็จะมาคุยอีกเล็กน้อยเรื่องเกี่ยวกับศัพท์ทางเทคนิคนะครับเกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ย ที่เขาเรียกว่าพลล่มไพ่ไฟ ไอ้คำว่าไพ่ไฟเนี่ยมันก็คือบัตรผีบัตรปลอม บัตรที่เตรียมเอาไว้นะ อย่างที่ทุกวันนี้ก็ใช้ครับประชาธิปัตย์คงจะใช้เลือกตั้งกรุงเทพเนี่ย อันนี้ผมสันนิษฐานเอาเองนะครับ จากการวิเคราะห์เนี่ย เขตเลือกตั้งในกรุงเทพมี 6,000 กว่าหน่วย ถ้าคุณทำไพ่ไฟเนี่ย หน่วยละแค่50ใบนะ คุณจะได้คะแนนผีเนี่ย 300,000 ทันที เพราะฉะนั้นเลือกตั้งผู้ว่าสมมุติว่าคุณคิดว่าสุขุมพันธ์เนี่ย แพ้ 100,000 นะคุณทำไพ่ไฟ หน่วยละ50ใบ คุณก็จะได้300,000ก็ไปกลับคุณก็จะชนะ200,000ไพ่ไฟคือบัตรผีครับเตรียมไว้เยอะๆคือจริงๆเขาจะรู้ว่า ปกติคนมีสิทธิ์เลือกตั้งมันจะไม่ไปใช้สิทธิ์เยอะบางทีก็ไปไม่ถึงครึ่งนะครับ อย่างสมัยนู้นเนี่ย หน่วยนี้มี 7,000 มาไม่ถึงครึ่งหรอก มาอย่างเต็มที่ก็ 4,000 3,000 มา 3,000 ใช่ไหม เตรียมไพ่ไฟไว้ 2,000 จุงมาอีก 2,000 ทั้งหมด 4,000 ยังไงก็ชนะ อันนี้แหละครับ เขาเรียกว่าไพ่ไฟก็คือบัตรปลอมบัตรผี บัตรที่ไม่มีคนกานั่นแหละนะคือกาเองอะไรเอง บัตรที่กาไว้แล้วนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไปเป็นปึกๆเนี่ยเรียกว่าไพ่ไฟ อันที่สองคือพลล่ม พลล่มนี่ก็มาจากที่อื่นครับ โดดมาจากไหนก็ไม่รู้เรียกว่าพลล่ม ถึงเวลาก็มาลงคะแนนครับไม่รู้มาจากไหน คือเพิ่มคะแนน ทั้งที่ไม่มีสิทธิ์จะลงนะไปเอาจากที่อื่นมาลงเรียกว่าพลล่ม สำหรับเวียนเทียนคงจะรู้นะครับคือลงแล้วลงอีก ลงจะก็เอ๊ะนี่แถวนี้มันฝาแฝดเยอะไงทำไมหน้ามันเหมือนกัน ลงแล้วลงอีกครับเรียกว่าเวียนเทียน เพื่อเพิ่มจำนวนหนครับ ลงหลายๆครั้ง ทำให้คะแนนน้อยกลายเป็นคะแนนมาก คนจำนวนน้อยก็เลยกลายเป็นคนจำนวนมากก็เลยชนะการเลือกตั้ง อันนี้คือ สิ่งที่เกิดขึ้นในสมัยนู้นนะครับ